เริ่มมีโรคเริ่มมีแมลงจัดการอะไรไม่เป็นเลยไปร้านขายยาอย่างเดียวร้านขายยาว่าอะไรก็เอามาสุดท้ายตายหมดทั้งสวน
อืม ตอนนั้นที่พี่มดแดงเจอมันเป็นอะไรนะ
ตอนนั้นเราเจอด้วงหนวดยาว
ด้วงหนวดยาว
ด้วงหนวดยาวพอเข้ากัดฟันต้นปุ๊บเริ่มเป็นโรคทั้งเป็นโรคปุ๊บเราก็ตายเป็นโรคปุ๊บเราก็ตาย
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยฉีดยาฆ่าแมลงอย่างเขาเรียกอาบเลย
อืม อืม
ยังเอามันไม่อยู่
อืมตอนนี้เราป้องกันยังไงเราแก้ยังไง
ฉีดสารที่เขาไม่ชอบ
อืม
ที่เราสามารถทำขึ้นเอง
อันนั้นเคมีไหม
ปลูก อันนี้ตอนนี้เป็น เมื่อเราแต่ก่อนเนี่ยผมล้มเหลวด้วยเคมี 100% เลย
เคมี ใช่
คือฉีดยาฆ่าแมลงเท่าไหร่รู้แล้วเอามันไม่อยู่
อ่า ครับ
ก็เริ่มมา มองอะไรที่มันเป็นอินทรีย์
อืม
แต่คราวนี้หลักๆแล้วสังเกตจากธรรมชาติแล้วก็เริ่มไปศึกษาว่าเขาไม่ชอบอะไร
อืม
ก็เริ่มมาว่าใช้พวกสมุนไพรที่แมลงเขาไม่ชอบ
อืม อืม
ใช้จุลินทรีย์ที่แมลงเขาไม่ชอบ
อืม
แล้วก็ใช้ตัวน้ำมันฟู้ดเกต
อืม อ่าฮะ
ที่เรากินได้
อ่า
เพื่อจะกลบเกลื่อน
อ่าอ่า
กลิ่นของเขาว่าอันนี้มันไม่ใช่ส้มนะไม่ใช่มะละกอหรือไม่ใช่ทุเรียนนะ
อ่า อ่า ครับ อืมอืมอืม
ก็มันเริ่มได้ผลดี
อ่า
ได้ผลที่
เออ ก็คือหลักๆอ่ะที่เราเปลี่ยนแน่นอนก็คือแนวคิดจากเคมีเนี่ยมาเป็นอินทรีย์มากขึ้น
ใช่ครับ
อินทรีย์มากขึ้นแล้วโดยใช้ยาใช้อะไรต่างๆที่เราเป็นอินทรีย์แล้วก็ทำขึ้นเอง
ใช่ครับ
แต่เป็นอินทรีย์ที่เกิดจากองค์ความรู้ที่ไปเรียนมาไปศึกษามา
ถูกต้องครับ